สวัสดีค่ะวันจะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวมาดูชั้นแรกเลยค่ะ ชั้นแรกจะเป็นชั้นรับแขกนะคะ เป็นห้องรับแขกค่ะ ไปดูกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกก็จะมี ทีวีค่ะ เป็นบาร์บี้นะ นี่ค่ะจะปิดบ้างอ่ะ อันที่สองก็จะเป็นโซฟานะคะ โซฟาสีชมพูหวานแหววมาก หวานแหววเลยค่ะ หาหาช่องว่างก่อน มองไม่ค่อยจะเห็นเลยเนี่ย เอ่อ อัน นี้ อันนี้ นะคะ เป็นโซฟา เดี๋ยวเราอยู่ไหนโซฟาสี แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะ เป็นโซฟาสีเขียวหวานแหววมาก ไปดูไม่ได้ นี่ อันนี้ค่ะสีชมพูเหมือนกัน อันนี้ก็รู้กว่าอันเมื่อกี้นะ แล้วก็โซฟาเหมือนเดิม สีเขียวนี่เปลี่ยนไปน่าสวยนะ หนูชอบอันนี้มากเลยอ่ะ อันโต๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่โต๊ะทำเป็นสมุดแล้วกัน เดี๋ยวไปแล้วนะ เอาไปก่อน โอเค โอเค ได้ละ มาเดี๋ยวไปดูต่อเลยเนาะ ชั้นต่อไปก็นะคะ สระว่ายน้ำ นี่มีเรือด้วยนะ เป็นเรือ แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมาย ขี้เกียจรีวิวแล้วตัวเนี้ย มันยากมากเลย แต่เนี่ยผืนๆเนี่ยเป็นน้ำ ชั้นต่อไปเลย ชั้นต่อไปเป็นชั้นนอนนะ ห้องนอนนั่นแหละ มีบาร์บี้สองตัวนอนกอดกันอยู่ คือแม่กับลูก แล้วก็มี น้อง โต๊ะเครื่องแป้ง จะมีกระเป๋า กระเป๋า แหวน แหวนปลอมนั่นแหละ เก้าอี้หนึ่งตัว แล้วก็ตะเอ้ยเดี๋ยวมองเห็นไหมคะ แล้วตะกร้าใส่ผ้าแล้วห้องอาบน้ำก็อ่างน้ำโถส้วม แล้วก็ เออว่านะขอคิดก่อน เออที่ล้างมือ ชั้นสุดท้ายคือชั้นกินข้าว ไม่มีอะไรมากเลยอะ มาแล้วไปห้องครัวเลย ห้องครัวจะจัดตรงนี้เพราะมันไม่พอนะคะ แล้วมาดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูในนี้นะ แป๊บนึงขอวางกล้องก่อนนะ ขอวางกล้องก่อน ดูเลย นี่มีของประมาณนี้นะ จะปิดกันเลย จะปิดไม่ได้เอาซะละ นี่ก็ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีอะไรมากเลย คือเป็นตู้ที่เก็บรีวิวมากเลย เออ ถ้าใครอยากให้รีวิวเป็นแบบ ละครนะ ก็ส่งมาได้นะ กดไลค์เป็นพันเลยนะ ขอให้กดไลค์เป็นพันเลยนะ ถ้าทำได้จะแสดงละครเป็นพันๆเรื่องเลยนะ เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วย บ๊ายบาย จุ๊บๆนะ